สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตร รวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ ทุกท่านนะ รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตร มาครบสองตัวล่างนะคะ สูตรมาครบสองตัวล่างสูตรนี้เป็นยังไงล่ะคะ สูตรนี้เป็นยังไงล่ะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ รอบที่ผ่านมาเลขที่ออกในสองตัวล่างก็คือ แปดเก้าปัดโธ อ่ะดิฉันเอาไปชนกับอะไรเนาะห้าเก้าเจ็ดนี่ เลขที่ออกนั่นคือแปดเก้าสองตัวล่างมาครบนะคะ นี่ค่ะ แปดเก้าอยู่ตรงนี้ โอ้โหชนสี่หกมาสี่หก ชนสองหกศูนย์มาหกหก ชนสี่กับสองมาสี่สี่ ชนหกกับสี่มาหกสาม หนึ่งห้าเจ็ดมาหนึ่งสี่ ชนเก้าออกเก้าหนึ่ง มาครบนะคะอันนี้ก็มาครบมาครบ ชนเก้าออกเก้าหนึ่ง อ่าอันนี้ไปชนได้เลขชนได้แปดออกแปดห้า อ่าอันนี้ชนห้าชนเก้าชนเจ็ดออกแปดเก้าปอดโต ปลาร่ำปลาเหลือนี่ ปลาร่ำปลาเหลือเด้อพี่น้องเอ้ย ชนที่เลขเก้า ก็ออกมาแปดเก้าอยู่ เอ๊ะดิฉันไปจับชนกับสูตรไหนเนาะนี่เนาะ มาครบสองตัวล่าง อ่ะเดี๋ยวเรามาฝากคำเตือนกันก่อนดีกว่านะคะทุกท่านนะ ฝากคำเตือนกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล เท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะทุกท่านนะขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันต่อเนื่องถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะคะ อ้าวเดี๋ยวเราจะมาดูกันในสูตรนี้นะคะมาครบสองตัวล่างเดี๋ยวดิฉันต้อง กลับไปดูคลิปนิดนึงว่าสูตรนี้เราเอาไปชนกับตัวไหน <laughs> เออ ย ถึงได้ตัดออกมาแล้วได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนี้นะคะ ตัดแล้วมาตัดแล้วใช่ ตัดแล้วเข้า เธอจะเอากับฉันยังไงดี เธอจะทำยังไงกับฉันดี <laughs> ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล้วเด้อพี่น้องเลยต้องไปดูแล้ว เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแป๊บหนึ่งไปดูคลิปที่ลงรอบที่แล้วนะคะ ว่าดิฉันเอาสูตรนี้ไปชนกับเลขอะไรสูตรไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามาลุยกันสำหรับสูตรนี้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะได้เลขอะไรในสองตัวล่างนะคะ รอบนี้ ดิฉันได้แล้วนะคะ ทุกท่านคือชุดนี้ <laughs> คือชุดนี้ค่ะที่ดิฉันเอามาชนนะคะ เอามาชนนะคะ เนี่ย ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอบนี้ มาเดี๋ยวเรามาทำ มาครบสองตัวล่างกันก่อนนะคะ ทุกท่านนะ มาครบสองตัวล่างกันก่อนว่าจะเป็นยังไง อย่าลืมคำเตือนนะทุกท่านนะ เป็นการ คาดคะเนหรือเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกท่านนะ อ่า ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะทุกท่านนะ อ่ะ เรามาดูกันในชุดนี้ สูตรของเราสิบบนบวกหน่วยล่างนะคะสิบบนบวกหน่วยล่างหลักสิบบน บวกหน่วยล่าง แล้วก็ไปบวกหนึ่งคงที่ สิบบนคือสี่หน่วยล่างคือเก้า สี่บวกเก้าแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้อะไรคะ สี่เก้าสิบเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ค่ะ เลขสี่ตัวนี้อย่าเพิ่งใช้ เรานำไปบวกสอง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งและบวกหนึ่งใช้ทั้งหมดหกตัว รอบที่แล้วดิฉันอยากจะได้เลขหนึ่งแต่หนึ่งไม่มาจริงด้วย <coughs> ไม่มีหนึ่ง อ่ะมาดูนะคะมาดูกัน สี่บวกสองได้หกค่ะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะนี่คือตัวเลขที่จะเอาไปใช้ในสองตัวล่างงวดนี้ เห็นไหมคะมีแปดด้วย ไอ้จ้ะ มีแปดด้วยนะคะทุกท่านนะ สูตรนี้มาครบ สองตัวล่างนะคะ สูตรมาครบสองตัวล่าง แปดงวดนะคะ แปดรอบติด นี่คือสูตรของเขาชุดของเขา อ่ามาดูกัน หลักสิบมีอะไรบ้างคะ สิบแล้วก็หน่วยล่างค่ะ หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทั้งหมดมีหกตัว หก แปด เก้า ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนะคะนี่คือตัวเลขจะมีทั้งหมดหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนี้นะคะหกตัวนี้จะเป็นยังไง จะมาในหลักใดบ้าง นะคะในคลิปต่อไปเราจะมารอลุ้นไปพร้อมๆกันอีกนะคะ เอาจริงงวดที่แล้วสูตรของเราอันนี้คือเรามาชนหลักสิบนะ เราเอามาชนหลักสิบก็จะได้ห้าเก้าเจ็ดแต่ เลขเก้ามาหลักหน่วยนะคะไม่ได้มาหลักสิบ แต่ในสูตรเรามาครบอยู่นะสูตรเรามาครบนะคะทุกท่านนะ อ่าสูตรของเรามาครบ ถ้าเราเอามาชนกับชุดนี้ดู ศูนย์สองแปด แปดสี่ห้าเจ็ดศูนย์สอง แปดชน สี่ห้าเจ็ดศูนย์สองถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าหลักสิบคือเอาง่ายๆหลักสิบของเรา ดับที่เลขแปดแล้วหลักสิบดับที่เลขแปดแล้ว เรามาเน้นแปดที่หลักหน่วยกันดีกว่านะคะทุกท่านนะมาเน้นแปดที่หลักหน่วยนะ แปดสี่ ห้า เจ็ด ศูนย์สองเฮ้ยมีแค่สองตัว รอบนี้หลักหน่วยมีแค่สองตัวถ้าชนสูตรอ่าดับทุกหลักนะถ้าชนดับทุกหลักนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วน ส่วนหลักสิบนะหลักสิบที่จะมาได้แปดกับสี่นี่คือดับหลักสิบอยู่ในตรงนี้แล้ว นี่ เราต้องประกบดู สี่แปดศูนย์หนึ่งสี่ สี่แปดศูนย์หนึ่งสี่ สี่แปดศูนย์หนึ่งเอาง่ายๆสี่แปดศูนย์หนึ่งก็คือไม่ต้องไปเรียงนะคะแปดศูนย์หนึ่งนี่คือ ดับอยู่ที่หลักสิบแล้วนะคะจะเหลือแค่ อ่าอันนี้ก็จะชน แปดไม่ได้สี่ไม่มีห้าไม่มีเจ็ดไม่มีศูนย์ สอง มีตัวที่น่าสนใจคือเลขสองในหลักสิบแค่นั้นในชุดนี้นะ ในชุดนี้นะคะในชุดนี้ดับทุกหลักล่างนะคะ อ่าดับทุกหลักล่างก็จะมีแค่นี้ แต่ทีนี้เรามาดูในส่วนนี้นะคะทุกท่านนะมาดูส่วนในดับหลักสิบก็จะเป็น สี่แปดศูนย์หนึ่ง นอกจากจะหลุดดับเท่านั้นเองนะคะสี่แปดศูนย์หนึ่งนี่คือ เราสามารถที่จะให้ แปดศูนย์หนึ่งเนี่ยคือตัวที่เราไม่ต้องไปเน้นนะคะนี่ไม่ต้องไปเน้นนะคะทุกท่านนะ ไม่ต้องไปเน้นนะคะในสามตัวนี้หนึ่งสองสาม นี่ที่เหลือคือหกเก้าแล้วก็สองเนี่ยลองพิจารณาไปนะคะ แล้วเราจะมารอดูในส่วนหลักสิบนะคะสิบหน่วยนะคะ นี่หกเก้าสอง รอพิจารณานะคะหกเก้าสองก็ถ้าจะมาชนตรงนี้ก็จะเป็น สองเก้าอ่ะเหลือสองสามห้าหกเจ็ดเก้า มีแค่นี้ ชนก็คือ ชนในสูตรนี้นะ หกเก้าสอง นี่ สองหกเก้า แต่หกกับเก้าไปชนดับทุกหลัก ก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นเหลือสอง ในหลักสิบในสูตรนี้ก็คือเป็นเหลือตัวเลขสองอยู่นี่เน้น กลายเป็นตัวนี้แล้วทีนี้ อ่าในชุดอันนี้กลายเป็นว่าเป็นเลขเจ็ดที่ไม่ชนดับเลย กลายเป็นว่าเจ็ดเนี่ยไม่ชนดับเลยนะคะสำหรับในชุดนี้แล้วก็สอง สาม ห้า เจ็ดเนี่ยไม่ชนดับเลย มีอยู่สี่ตัวสอง สาม ห้า เจ็ดแต่บังเอิญตัวนี้ชุดนี้มีสองตัวเดียว ที่ไม่ชนไม่มีมีชนตัวเดียวคือเลขสองในหลักสิบ เอาแล้ว สองหลักสิบ อ่ะ ตัวอื่นมี หก เก้า หนึ่ง หก เก้า สอง อ๋อมีสองมีเก้านี่ ชนสองกับเก้านะทุกท่านนะ ถ้ามาตรงนี้ก็จะเป็นสองกับเก้านะ ตัวที่ชนเน้นๆ เก้ากับสอง อืม เน้นไปที่สองกับเก้าแล้วนะ ตอนนี้นะ สูตรของเราเน้นไปที่สองกับเก้า ถ้าหลักหน่วยคือแปดกับสองนะ ถ้าหลักหน่วยคือแปดกับสอง แปดของเราก็จะเป็นชุดนี้ ถ้าสองก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะ สองเนี่ย ถ้าหลักหน่วยนะ หน่วยสองกับแปดเนี่ย ก็จะมีสองชุดแค่นี้ อืม มาแบบนี้นะทุกท่านนะ อ่ะ มันก็จะค่อยๆแคบลงไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆแคบไปเรื่อยๆ ลองพิจารณากันดู <coughs> เดี๋ยวเราจะมาทำเลขแต้มสองตัวล่างก่อน ค่อยมาจับดูว่าตัวไหนที่ชนนะคะ ค่อยดึงออกมาอีกที และทำสูตรนี้อีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ชุดนี้ ปักหลักหน่วยหลักสิบล่างนะคะ หลักหน่วยหลักสิบล่าง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เป็นยังไงอะไรยังไงแบบไหนค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ตอนนี้ ตัวที่เน้นในหลักสิบก็จะเป็นกลายเป็นสอง อีกสูตรกลายเป็นดับ อีกสูตรกลายเป็นเด่นนะคะ เราก็จะมา รอดูกันว่าตัวไหนจะเด่นตัวไหนจะดับตัวไหนจะเอาอยู่ ส่วนแปดกับสองนี่คือตัวเน้นที่หลักหน่วย เก้ากับสองเน้นที่หลักสิบ ตัวไหนจะมาเท่านั้นแหละ รอบนี้ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดี แต่สูตรนี้เลขหกมีนะ เห็นไหม เลขหกหลักสิบมีนะ ในสูตรนี้นะ นี่ ถึงจะชนตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดได้เหมือนกัน นะคะ แต่หก เก้า สอง น่าสนใจ เออ หกอีกหนึ่งตัว อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปชนกับเลขสิบหน่วยล่างอีกทีนะคะ ทุกท่านนะ แล้วค่อยมาการันตีอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับรอบนี้ สวัสดีค่ะ แคปไว้ดู แคปไว้ใช้ แคปไว้พิจารณานะคะ ทุกท่าน แคปไว้พิจารณาดู จะได้เลขอะไรไปใช้มาดูกัน มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกท่านนะ หลักสิบเน้นหกเก้าสอง หลักหน่วยเน้นแปดกับสอง ตัวไหนจะมา เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเฮงปังกันทั่วหน้านะคะ ทุกท่านนะ สวัสดีค่ะ